สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธนะครับ Earth Sakura Film วันนี้นะครับเอิร์ธถ่าย vlog เก็บมาจากที่โรงเรียนครับ แล้วเอิร์ธก็เอามาตัดต่อที่บ้านนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอิร์ธเนี่ยจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าคำหยาบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อาจจะมีบางจุดบางช็อตนะครับที่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยเสียงนะครับทุกคน โอเคครับถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ตา แกรู้หรือเปล่าว่าหน้าแกน่ากลัวมากเลย
ไหน
อย่างกับตุ๊กตา อยากจะบอกว่าเครปโตเกียวร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลยครับทุกคน เป็นร้านที่เขาขายอยู่ที่โรงเรียนของเอิร์ธนั่นเองนะครับอันเนี้ยส่วนจูนนะครับเป็นเพื่อนของเอิร์ธนั่นเองนะ ดูมันถ่ายบอกให้ถ่ายเอิร์ธแต่มันถ่ายตัวเองนี่ครับทุกคนอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย หมูก็หอมครับทุกคนไส้กรอกก็อร่อยนะ ยิ่งมากินคู่กับแป้งนี่ยิ่งหอมเลยครับ เพราะว่าแป้งหอมมาก นี่ครับทุกคนเป็นนักเก็ตนะ คือที่เอิร์ธมองเพื่อนเมื่อกี้คือเพื่อนมันขอเอิร์ธไว้ด้วยนะครับหนึ่งอันนะเนี่ยเอิร์ธก็กินของเอิร์ธไว้ก่อนนะครับหนึ่งอันไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนมันโซยหมด ดูจากหน้าตาครับทุกคนคือว่าเอิร์ธอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับทุกคนโอเคต่อไปไก่ชิ้นต่อไปเข้าปากครับทุกคนอร่อยสุดๆอันนี้เอิร์ธชอบเลยแหละนะเอิร์ธชอบชาเขียวนะครับชาเขียวไม่ใส่ไข่มุกนี่รักเลยแหละนะอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวนะครับทุกคนสั่งเครปแต่ได้โตเกียว สงสัยลุงแกน่าจะลืมนะครับทุกคนแต่ไส้นี่คือให้แน่นมากๆเลยนะลุงเจ้าเนี้ยเนี่ยแหละเอิร์ธเลยปลื้มนะครับเครปร้านนี้ทั้งอร่อยทั้งให้แน่น จูนเมื่อกี้พูดอะไรถึงเอิร์ธนะ
มึงเจาะจงมา
ยังไงเอาไหมเอาใหม่ดิ อะไรนะไอ้กีตาร์ยา
เออมึงยัง
อยาก
ใช่
อายดิคำว่าน่ารักกับคำว่าอะไรเอ่ยน่ารักแล้วก็หัวใจนะครับพี่ต้าที่เมื่อเช้าเหมือนจะเป็นเด็กเรียนแต่ตอนนี้ก็เล่นเกมอยู่ดีครับทุกคนกีตาร์แกจะเล่น Roblox ไม่ได้นะ แต่นี่มันก็จบแล้วเนาะนี่ครับทุกคนวิชาคอมพิวเตอร์แต่เพื่อนเอิร์ธมันทำภาษาไทยปรบมือให้แบบโคตรปลื้มเลยครับอีสองคนนี้นะแล้วดูมันเถียงเอิร์ธ
ใครว่างนะ
ว่างแต่ก็โอเคไงมันบอกว่าเวลานี้ว่างแล้วมันก็จะทำนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเพื่อนทั้งห้องเอิร์ธนะครับเพื่อนใหม่ทั้งหมดเลยนะ น้ำขิง มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
มาทำอะไร
ถ่ายอยู่ ถ่าย vlog ถ่าย vlog นิดหน่อย
ทำอันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ lucky block กันนะครับ
lucky box คืออะไร
ไอ้ปอแล้วข้างบนจะแปะไงวะ
สู้ไหม
อ๋อ
มึงแปะยาก
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ตีนอะ
วัสดุแล้วแกจะปิดยังไงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยปิดไม่ได้
ไอ้ปอมึงแปะจากด้านนู้นก่อนดิโง่
เละเละเละ
เละแล้วครับทุกคน
เนี่ยมึง
อุ้ยอุ้ย
เอาไอ้สัส
เป็นยังไงเอ่ย
มึงควรแปะอย่างนี้ก่อนว่าแปะอย่างเงี้ย
พี่ชี้ยังไงนะ
กดอ่ะฮะ
ยังไงนะเมื่อกี้
อย่าใส่ใจเลยไอ้พวกนี่โง่
พี่ชี้พี่ชี้เอ๋ย
ไป
น้ำขิงกูถ่ายอยู่
ขอโทษครับโทษครับ
น้ำขิงนี่ มีฉายาอยู่นะทุกคนว่า
เซนเซอร์ให้ผมด้วยนะ
ข้างค่อยแปะ
น้ำขิงเนี่ยทุกคนมีฉายาอยู่ว่า น้ำพี่โบ ทำผมให้คุณเพื่อนเนี่ยมันลำบากลำบากเนาะ เออ แล้วคุณเพื่อนของผมตรงอะไรเอ่ยถักเปียด้วยเนาะ เนาะ อุ้ยต้องเซ็นเซอร์แล้วคำเนี้ยโอ้เนทคิดถึงเขา
ตั้งแต่ผู้ชายไปด้วย
ผู้ชายทั้งคนให้เสียได้ไงเนาะ
ถ่ายคลิป
เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็กลับมาหายเลย เหมือนเราจะชุบชีวิตเขาขึ้นมาได้ครับทุกคน
กูเป็นคนทำ
<laughs> ไม่ใช่เออทำหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เออทำหรอ
สรุปใครทำวะ
เออทำ <laughs> เนี่ยแต่ว่ามันอยู่ที่มือของไอ้เปามันก็ต้องทำเลย
ไม่เจ้าของช่องไม่ได้ทำ
เปาทำ
อันนี้คือคนแก้งานนะครับ
น้ำพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ ไอ้ข้าว
อะไร
มึงช่วยเขาทำอะไรบ้างเนี่ย
ช่วยป่วน
โอ้โหช่วยกวนอย่างเดียวไอ้ มึงนี่ก็นิ้วกลางทั้งวันเลยเนาะไอ้
เดี๋ยวมานี่
น้ำ จำได้เนี่ยโตโน่จะเป็นคนที่ไปทัศนศึกษากับเรานะครับทุกคน แล้วพี่โตโน่ เกมเนี่ย โอ้ยเปา ทำไมนายสวยขนาดนี้
โอ้ไอ้ควายไหนบอกได้แล้ว
สวยมาก
พวกแกฉันมีอะไรจะบอกหันหน้าทางนี้สิ เดี๋ยว กล่องละ100 ล้านเลยเหรอ
เออ
โอ้มึงให้เจะที่ซื้อเหรอ อย่าเพิ่ง
สวย
ใครเขียนราคาใครเขียนราคา ไอ้เปา มึงทำคนไส้แห้งได้เลย โอ้โหติด
สวยสวย
สวยจริงอย่าบอกใคร จะเทพแกไปขีดเส้นให้ฉันสิ <laughs> แต่นี่มันงานแกนี่ว่า
ใช่ อันนี้งานคือ
เออ อย่าพูดหยาบมาก ไม่งั้นจะเซ็นเซอร์เยอะแน่นอน
คนสวัสดีครับ
มึงก็แกงแต่เปาเนี่ยเนาะ แล้วผักเถิกมากๆ
เพื่อมันร้อนไง แล้วออกนอกไม่เป็นเบจิต้าเลย นะครับพี่ทักเบียร์เพื่อนผู้ชายนะครับดูนะครับ
ถักเปียถักไงวะ
ไงเบียร์
แต่ว่าสุมึงจะรอดหรือเปล่า
ผมผู้ชายมันแบ่งยากนะครับ
เพราะว่าผมเอาสั้นไปนะครับ เพราะว่าเราถางหญ้าเยอะเกินไปนะครับทุกคน เมื่อกี้ทำอะไรกับพี่น้ำขิง ไม่ต้องทำแล้ว สรุปรอดหรือเปล่า
ไม่
พี่ชิรอดไหม รอดเนาะ แล้วพี่เปา โอ้โห ไม่น่ารอด อุ้ย จะรอดแล้ว น้ำขิงจะรอดแล้ว
จะรอดแล้ว
เอ๊ะเฮ้ย แต่นี่มัน
เฮ้ย
จะ3 โมงแล้วนี่หว่า
ตรงไอ้เปาแล้วของเลย
อุ้ยเปา สรุปคือมันรอดใช่ปะ <laughs> แต่ก็ว่ามันก็จะรอด แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี อันนี้ก็จะเป็นขณะที่เอิร์ธกำลังจะกลับบ้านนะครับทุกคน นี่นะ นี่ขนาดเอิร์ธจัดตารางเรียนแล้วอะ ข้าวของมันยังขนาดนี้เลย แต่ถ้าไม่จัดมันจะขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นอีแก้มบุ๋มนะครับทุกคนที่ตัดผมสั้นๆเนี่ย คำหยาบค่อนข้างเยอะนะครับ เอิร์ธเลยต้องตัดออกนะครับ เลยมาพากย์เสียงใหม่นะ คือว่าฉากเนี้ยคำหยาบเยอะมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย